สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สวัสดีเพื่อนๆ จากสวนบ้านย่าจ้า นี่จ้ะต้นหม่อนเพิ่นก็เริ่มออกใบใหม่ แล้วก็เป็นหน่วยขึ้นมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ เป็นหน่วยน้อยๆ นี่ นี่จ้ะ เหลียวเห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะ เนี่ย หน่วยน้อยๆ จากต้นเก่าเพิ่น แล้วก็ที่สุเอามาปักกิ่งปักชำไว้นี่ก็จะผลิใบใหม่ออกมาคือกันจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ต้นหม่อนจ้ะ เดี๋ยวปีนี้ก็ได้มาลุ้นอีกเนาะ จะได้กินหม่อนหลายบ่จ้ะเพื่อนๆ นี่ หน่วยน้อยๆ เพิ่นกำลังอันนี้ นี่จ้ะ เป็นทุกข้อเลย แล้วมื้อนี้จ้ะเพื่อนๆ เบิ่งนะ สุจะพามาเบิ่งผักกาดเขียวที่ว่าปลูกไว้จ้ะ บ่ได้มาสวนหลายมื้อหลาย เพิ่นโตคักแล้ว อันนี้จ้ะ ออกดอกแล้วจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งนะ มาบ่ทันเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมื้อนี้สุก็จะพาเพื่อนๆ มาเก็บผักเลยจ้ะ เนี่ย ผักกาดเขียวปีเนาะจ้ะ โอ้ย เพิ่นโตไวคัก ออกดอกแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นต้นของเฟนเนลหรือผักชีลาวฝรั่งจ้ะ ที่ว่าหมู่คนบราซิลเอาให้ สุก็นึกว่ามันต้นของผักเซลเลอรี่ บ่แม่นจ้ะ เป็นผักชีลาวฝรั่ง หรือที่เพิ่นเอิ้นว่าเฟนเนลนะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ต้นกำลังงามเลยจ้ะ นี่เนาะ นี่เอาดินกลบให้เพิ่นนำจ้ะ เฟนเนล นี่จะเป็นการปลูกครั้งแรกจ้ะ กลิ่นเพิ่นก็คือผักชีลาวนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ จ้ะ แล้วฟากมาทางนี้ก็จะเป็นผักชี อันนี้จะเป็นรุ่นที่สองที่เอามาปลูกจ้ะ จากการบ่มเมล็ดนะจ๊ะ แล้วฟากกันไปนั่นก็จะเป็นถั่วปากอ้าจ้ะ ที่เป็นรุ่นที่สองที่เอามาปลูกนะจ๊ะ รุ่นแรกจะปลูกอยู่ที่สวนน้อยเนาะ สวนน้อยก็จะเป็นดอกแล้วจ้ะ นี่เพิ่นเพิ่งจะเอามาปลูก เพิ่นก็ทันได้อันนี้ดอกจ้ะเพื่อนๆ ทันได้เป็นดอกเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เริ่มจะเป็นพุ่มขึ้นมาแล้วจ้ะ แตกใบใหม่ขึ้นมาจ้ะเพื่อนๆ เนาะ นี่ก็จะเป็นผักชีรุ่นแรกที่ปลูกไว้ อันนั้นจะเป็นหอมแบ่งของญี่ปุ่นนะจ๊ะ จ้ะเนาะ นะ กำลังงามคือกันจ้ะ ผักชีรุ่นที่สอง ก็จะมีผักสลัดนะจ๊ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้สุจะพาเพื่อนๆ มา ตัดเอาอันนี้เลยจ้ะ ผักกาดเขียวปีจ้ะเพื่อนๆ เนาะ เพราะว่าเพิ่นแก่เกินกินแล้ว เดี๋ยวสุจะพาตัด ต้นเพิ่นแก่ๆ สุก็จะไปตัดเอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย สุจะตัดประมาณนี้ คือจะบ่ถอนต้นเพิ่นนะจ้ะ เดี๋ยวเฮาลองมาตัดแบบนี้ไว้เนาะ ว่าเฮาจะได้กินรอบที่สองบ่จ้ะ แล้วสุก็จะเหลือใบข้างๆ เพิ่นไว้ประมาณสองใบจ้ะ ตัดออกไปเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เหลือต้นเพิ่นไว้เนาะ เนี่ยจ้ะ ตัดแบบนี้ ตัดง่ายๆ จ้ะ ตัดเพื่อที่รักษาต้นเพิ่นไว้กินรอบที่สอง ลองเบิ่งจ้ะเพื่อนๆ ว่าจะได้บ่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มื้อนี้บ่ได้เอากรรไกรมา ก็เลยเนี่ย เอามีดอยู่ในครัวเลยจ้ะ มาตัดเอาเลยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เนาะ เนี่ย มันจะมีลำแก่ๆ อยู่ บ่เป็นหยังจ้ะ เดี๋ยวเอาไปตัดเฮ็ดปุ๋ยนำจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ หลังจากที่ตัดลำแก่ๆ เพิ่นออกไปนะจ้ะเพื่อนๆ สุก็จะมาลิใบข้างๆ เพิ่น ใบที่ว่าอยู่ข้างล่างนี่จ้ะ เพิ่นบ่ได้แก่เกินกินนะ เดี๋ยวจะพาเก็บไปกินเลยจ้ะนี่ เนี่ย ลิออกง่ายๆ เลย ลิเอาใบเพิ่นนี่จ้ะ กำลังพอกินจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย บ่ได้มาสวนหลายมื้อจนว่าผักเป็นดอกหมดแล้ว นี่จ้ะ เดี๋ยวใบข้างล่างเฮาก็เด็ดออกให้เพิ่นนำเลยจ้ะ แขนบังกล้องอีกละจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นะ นี่จ้ะ เด็ดออกแบบนี้เนาะ เฮาเหลือต้นเพิ่นไว้ เดี๋ยวเฮาจะได้กินรอบที่สองบ่ เดี๋ยวเฮามาลองเฮ็ดเบิ่งกันจ้ะ จ้ะ ต้นที่สุตัดสุก็จะเฮ็ดแบบนี้ไว้คือกันจ้ะเนี่ย จากโคนต้นขึ้นมาตัดให้เป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เหลือไว้สองใบเนาะ แล้วอีกส่วนหนึ่งนี่จ้ะ ส่วนนี้สุจะเอาไว้เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์จ้ะ ใบข้างล่างเพิ่นก็กินได้จ้ะ เพิ่นบ่ได้แก่เกินกินจ้ะ นี่จ้ะเนาะ ตัดแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ หลังจากที่ตัดต้นเพิ่นไปนี่จ้ะ สุก็จะมารดน้ำให้เพิ่นด้วยน้ำหมักน้ำเซาเก่ากับน้ำหมักนัตโตะจ้ะ เหลือไว้ต้นละสองใบนี่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ รดเลยจ้ะเพื่อนๆ เห็นคักบ่น้อจ้ะ จ้ะ ผักทุกชนิดถ้าเฮาตัดไปแล้วก็รดน้ำให้เพิ่น เพื่อที่เฮาจะได้กินต่อเนื่องอีกเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ นี่จ้า จ้า เพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งต้นผักชีลาวฝรั่ง นี่จ้ะ เก็บได้แล้ว ผักกาดเขียวปี แล้วก็ผักชีลาวฝรั่ง หรือต้นเฟนเนลนะจ๊ะเพื่อนๆ ใบข้างล่างเพิ่นนี่จ้ะ ที่บ่แก่เกินกินเนี่ย เฮาก็จะเก็บไปเลย เนี่ย เพิ่นโตหลายแล้วเพื่อนๆ เห็นบ่ นี่ ตอนแรกนึกว่าเป็นต้นเซเลอรี่เนี่ย เด็ดเอาใบไอ้ข้างล่างเพิ่นน่ะจ้ะ ที่บ่แก่เกินไปเนี่ย ถ้าใบแก่เฮาก็เด็ดถิ่มให้เพิ่นนำจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เห็นชัดบ่จ้ะ ผักชีลาวฝรั่ง โอ้ มื้อนี้ได้ผักหลายอย่างอยู่จ้ะ โอ้ เพื่อนๆ ผักโตเร็วคัก นี่จ้ะ เก็บเอาใบข้างล่างเพิ่นนี่เนาะ กลิ่นหอมหอม คือจั่งผักชีลาวนี่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ใบแก่ๆ เพิ่นก็เก็บถิ่มให้เพิ่นนำจ้ะ ที่เฮาลิใบแบบนี้ เฮาก็จะได้กินต่อเนื่องจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเฮาตัดต้นเพิ่นไปเลย เฮาก็จะบ่ได้กินอีกนะจ๊ะเนาะ เฮาก็จะได้กินเทื่อเดียว ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ เฮาก็จะได้กินต่อเนื่องจนกว่าว่าต้นเพิ่นจะเหี่ยวจะแห้งไปนะจ๊ะ จ้ะเพื่อนๆ นี่ ลิใบข้างล่างเพิ่นเนาะ ที่บ่แก่เกินไปนี่ เดี๋ยวจะเอาไปซิมจ้ะเพื่อนๆ ไปแกงอ่อมเลยมื้อนี้ โอ้ ได้ผักกาดเขียวนำ แล้วก็ได้ต้นผักชีลาวฝรั่งนำจ้ะเพื่อนๆ นี่ ใบกำลังงามๆ เลยจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะลักษณะต้นเพิ่นเนาะ เนี่ย ถ้าเบิ่งว่าต้นใดเพิ่นเป็นตาโอนเอียง เฮาก็เอาดินมากลบต้น กลบลำต้นให้เพิ่นจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ลักษณะใบเพิ่นจะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็ป่งใบใหม่ขึ้นมาจ้ะ เนี่ย กำลังงามเลยจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย ตาสะออนเนาะ กลิ่นหอมเนี่ยเข้ามาในสวนจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวสุภาพจะพาเพื่อนๆ เก็บเอาใบเพิ่นข้างล่างนี่เนาะ เนี่ย เวลาเก็บกะไอ้นี่ลอก คล้ายๆ ลอกใบเพิ่นนะจ๊ะ เนี่ย ค่อยๆ เก็บเนาะ เดี๋ยวต้นเพิ่นจะหักจ้ะเพื่อนๆ นี่ เก็บเอาเลยจ้ะ ใบแก่ๆ ก็เอาไว้ในสวนนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ ใบแก่ๆ เพิ่นเนาะ จ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่ลิใบข้างล่างออกให้เพิ่น ถ้าต้นใดโอนเอียง เฮาก็เอาดินกลบๆ ให้เพิ่นทุกต้นเลยจ้ะ เฮ็ดคือกัน แล้วก็เอามือกดเบาๆ ข้างลำต้นเพิ่นนี่จ้ะเนาะ ก็จะมีหญ้าขึ้นมานำ วัชพืชจ้ะเพื่อนๆ เป็นวัชพืชบางชนิด ที่เพิ่นจะเกิดช่วงฤดูใบไม้ผลินี่จ้ะ เพิ่นจะเกิดมาพร้อมกับ อากาศหนาวแหน่ ร้อนๆ แหน่ หนาวแหน่ ฝนตกแหน่จั่งซี้นะจ้ะ เนี่ย เอาดินข้างๆ กลบให้เพิ่นแบบนี้เนาะ เฮาก็จะได้กินเพิ่นอีกไปโดนๆ จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เอามือกดเบาๆ เด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ต้นกำลังงามๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ เนาะ ผักชีลาวฝรั่งนะจ้ะ จ้ะเพื่อนๆ ก็เนี่ย เก็บผักกาดเขียว แล้วก็เก็บใบของไอ้ผักชีลาวฝรั่ง เดี๋ยวไปซิม แล้วหลังจากนั้นเฮาก็จะรดน้ำให้เพิ่นคือกันหมดจ้ะ ผักทุกชนิดเนาะ หลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยว แล้วเฮาจะรักษาต้นเพิ่นไว้กินอีกต่อไปนี่จ้ะ เฮาก็จะรดน้ำบำรุงเพิ่นด้วยน้ำหมักนะจ้ะ นี่จ้ะ ถ้าบ่มีน้ำหมักเพื่อนๆ ก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็น้ำหมักก็จะดีจ้ะ เพิ่นจะได้มีแร่ธาตุอาหารต่างๆ เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ จ้ะ หลังจากที่รดน้ำให้ต้นของเฟนเนล หรือว่าผักชีลาวฝรั่งแล้วก็จะพาเพื่อนๆ ไปเก็บเอาแขนงบรอกโคลีจ้ะ ดอกใหญ่ๆ จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเก็บไปนำกันเลยมื้อนี้ก็ได้จ้ะ จ้ะ นี่ก็จะเป็นอยู่ในแปลงเดียวกัน จะมีผักกาดเขียวปีจ้ะเพื่อนๆ ที่ว่าเฮาปลูกแซมกับแปลงของถั่วลันเตานี่จ้ะเนาะ เนี่ย ใบเพิ่นงามๆ จ้ะ นี่กำลังจะเป็นดอกอ่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวจะตัดไปกินเลยจ้ะเพื่อนๆ กำลังพอกินเนาะ ขนาดนี้ โอ้ย เอาไปนึ่งใส่ปลาก็แซ่บ นี่จ้ะ สุก็จะตัดแบบนี้ แล้วสุก็จะเอาต้นเพิ่นไว้คือเก่านี่จ้ะ โอ้ย ใบใหญ่ๆ เลยจ้ะ ผักกาดเขียวปีจ้า แล้วก็ใบที่อยู่ข้างล่างนี่จ้ะ ก็จะตัดออกไปเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็จะเหลือต้นเพิ่นไว้ นี่จ้ะ โอ้ย ใบงามๆ เลย ผักกาดเขียวปีจ้า มื้อนี้สุก็ได้เก็บเอาใบหอมแบ่งกับดอกหอมแดง ดอกหอมแบ่งไปนำจ้ะ แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ มาเก็บแขนงบรอกโคลีเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่เลย เดี๋ยวเด้อ นี่จ้ะ จะเห็นว่าแขนงของเพิ่นนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะเพื่อนๆ ดอกใหญ่ๆ อวบๆ เนาะ แขนงบรอกโคลีจ้ะ เดี๋ยวเก็บแล้วก็จะได้กลับบ้านเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ จะเป็นแบบนี้จ้ะ เนี่ย ขนาดนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ แขนงบรอกโคลีจ้า ช่วงนี้อากาศก็จะประมาณ 10 ถึง 20 องศาเนาะจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่เก็บบรอกโคลี สุก็ได้หดน้ำผักต่างๆ นะจ๊ะ แล้วก็นี่ เฟนเนลก็ได้หดน้ำให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผักกาดเขียวปีนะจ๊ะ ที่ตัดใบเพิ่นไปนี่จ้ะ ก็รดน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะ เหลือไว้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะได้กินต่อบ่ มาลุ้นกันจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่จ้ะ ผักในสวนก็จะประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ จ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ